พี่บอกว่านักบินจะไปต้องต้องตรวจเครื่องบินก่อนขึ้นใช่ไหมคะ
ต้องตรวจรอบ เครื่องบินนะตั้งแต่ หัวจดหางเลยทั้งปงทั้งปีกต้องดูหมดก่อน แล้วดูเพื่อว่า ดูความเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วขึ้นไปบนเครื่องก็ต้องตรวจอีกรอบนึง อีกรอบนึงที่ตรวจบนเครื่องเนี่ยก็จะเป็นตรวจแบบ ตาม procedure นะก็จะมีรายการมาให้เป็น checklist เลยตรวจตามนั้นหมดครับ
แนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ผมอภิสิทธิ์นะครับ วนโกมุตนะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารกลางนะกรมการบินพลเรือนครับ ดูแลเรื่อง บุคลากรทั้งหมดนะของกรม นะครับ
ว้าวว้าวแต่ที่แน่ๆนะคะ วันนี้ก็พาสาวๆ MOOHIN นะคะมาชมเครื่องบินนะคะ ถึงแม้วันนี้จะเป็นทริปผู้ชาย แต่ว่าสาวๆของเราก็ได้ชมนะคะ ว่าที่นี่ผลิตเครื่องบินเขาเป็นยังไง แต่ที่นี่ตอนนี้เป็นยังเป็นสีเขียวอยู่ อันนี้ของการบิน
Ja, ja, ja.
เวียดนามค่ะตอนนี้เรากับกับสายการบินไทยกับไทยสมายค่ะ